ห้าโหลห้าโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ห้าโหลสี่โหลสองโหล
ฮัลโหล A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
อยู่หลังป้าดิ
T U V
ป้าจะถ่ายรูปอยู่ มองกล้องนี่มีกล้องมองกล้อง
W X Z S S จะไปฟ้าแล้วก็ ฟ้าแสงฟ้าไม่ได้
เออ
ไม่ได้ สบาย
เอ้ยเลี้ยวระวังดิ เอ้ย ตัดอย่างนั้นเดี๋ยวก็ชนกันอย่าไปแซงอย่างนี้
อายาเซง ทำแบบนั้นมันแสงอะไรง่าย
ฮะ
ทำแบบนั้นมันแสงอะไรง่ายๆรู้ป่ะเนี่ย
เหรอ เก่งจังเลย
ดูนิดเดียวก็รู้แหละ
รู้ว่า A B C D E F G
H I J K L M
S I J K L M N O P
Q R S T U W X Y and Z E Z
N Z Z หรือ C ฮะ
อะไรนะ
เขาบอกให้ Z หรือ C
A B C ตุก ตุก A B C D E F G ชักกะชักกะชักกะตุกตุกตุก ขึ้นเวลาขึ้นต้องใช้แรงแรงนะ
เออ
แรง แรงแรง เหมือนปั่นจักรยานเลยอะ ปั่นจักรยานแล้วก็ โหแล้วก็มาปั่นจักรยาน
ว่าอะไร
ตุ๊บ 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 โอ๊ย คันหัว
อันหัวก็
มันเจ็บเจ็บ
ทนหน่อยเดี๋ยวก็หายคัน
มันเจ็บอ่ะ
เจ็บอะไร อ้าวเลี้ยวไปสิ
หนังกระติกรัดอ่ะ
หนังติ๊กไหน
หนังกระติกนี่รัด
งัดคางอ่ะ
ข่าว
หนังติ๊กรัดอะไร
รัดหัวเนี่ย
รัดตรงไหน
ตรงนี้เจ็บอ่ะ เออเจ็บ
มั่ว
ได้นะมันเจ็บเจ็บอ่ะ มันเจ็บเจ็บอี ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ
เหรอ
พูดเล่นเลยจ้ะ
เหรอ
E R C H I J K L M N O P แซงว่าหน้าใคร ฟ้าเลี้ยวเลยใช่ไหม เออเออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูบู อย่าแซง โอ้ยอ่ะแซง
อ่าไม่แซงไม่แซง อยู่หน้าใช่ไหม
เฮ้ยกลัวกลัวอยู่เลย
นำไปซอกแซกข้างในดีกว่าปะ
ฮะ
เดี๋ยวไปซอกแซกข้างในจะได้หัด ทางเล็กๆจะได้เก่งๆแบบเมื่อวานน่ะติดประตูนั้นเห็นไหมชนเสาเลยเห็นไหม ซอกแซกไม่เป็น อะ
เสาเลย
เสานั่นไงเสาส้มๆอ่ะเมื่อวานก่อนน่ะที่ไปขี่หนำเขียวเล็กอ่ะ
น้ำเขียวเล็ก
อืม
เมื่อวานไม่ใช่หรอ
เมื่อวานเหรอเมื่อวานไม่ได้ขี่
ชี้
เมื่อวานป้านอนอยู่บ้านจะมาขี่แล้วไปดูหนังมั่ว ไปเนี่ยไปทำเล็กๆนะไปซอกแซกเดี๋ยวป้าบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนบ้าง ไปลองดู ได้เก่งๆเจ้เนี่ยหกขวบเท่าหนูเนี่ยแข่งแล้วรู้เปล่า เออ
ด่า
เจ้มันได้สองที่หนึ่งสองปีซ้อนเลยนะ จริง
เชื่อ
อ่าถามไปดูที่บ้านเนี่ย ถ้วยที่บ้านนะของเจ้นั่นน่ะ
ไม่เชื่อ
อ้าว
ป้า
ของเจ้อันหนึ่งเจ้ได้ที่หนึ่ง
ซอกเล็กเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่เล็กเนี่ยเข้า ไปเลยรูเล็ก
นี่ก็
เออตรงไปเลยนั่นน่ะ
ว้าวไม่เห็นรู้เลยค่ะ
เออ
ผู้ใหญ่อะ
จะไปรู้ไหนมั่งเลี้ยวเอาเลยตามใจชอบเลย ตามใจเธอเลย
ไปตรงนั้นได้ปะ
ได้
ตรงที่
ซื้อนม
ขาย
เออ
ได้ไหม
ได้ อ่าเลี้ยวเข้าตรงที่จ่ายเงินเลย เออ
แล้ว
อ่าโอเคเลย ไม่เป็นไรเราวันนั้นยังเลี้ยวได้เลย
อ๋อ นี่นะ
เออ นี่แหละซอกแซกซอกแซกเขาเรียกซอกแซก
เขาบอก
เออเลี้ยวหัดเลี้ยวไป
หนูอยู่ทางนี้นะ
เออ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายสุดนี่เลยได้ไหม เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะ
นี่ใช่ไหม
เออ
นี่
อ่า
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วเอาเลี้ยวใหม่ กลับรถ
เดี๋ยวหนูขับรถไม่เป็น
อีกก นี่ไงมากว้างๆมาฝั่งป้านี่มานี่ ฝั่งนี้ อ่ะเลี้ยว กลับรถ เออนั่นไงกลับเป็นยังนะโถเออเก่งจะตาย แค่นั้นเอง อ่ะเลี้ยวซ้ายเข้าช่องเล็กซ้ายมือ
นี่ ทำไมมันก็รู้
อันนี้แหละ
นี่ใช่ไหม
เออตรงไปนู่นเลย
มันนู่น
ใช่ yes
แล้วรถไฟจอดนะ
เออช่างเขาเถอะ ไม่เกี่ยวกับเรา
รถเจ้ากันที่เลย
รถใครก็ช่างเขาเถอะ เนอะ
อืม เฮ้ยเขา เอ้ย แล้วที่ไหนต่ออ่ะ
ก็ตรงไปก่อน
ทำไมให้สุดใช่ไหม
อืมแล้วจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันมีให้เลี้ยวเห็นป่ะ เดี๋ยวป้าไปดูทางข้างหน้าก่อนเดี๋ยวให้เลี้ยวไหนเดี๋ยวป้าจะบอกให้ เลี้ยวซ้ายดีกว่า เลี้ยวซ้ายนี่ตามป้ามา ป้าอยู่หน้าป้าเลย แซงไปเลย โอ้ย เลี้ยวไปหรือเปล่าคุณโน คุณหนูขาเลี้ยวไปหรือเปล่าคะ แล้วแต่เลยอยากเลี้ยวไหนก็เลี้ยวเอา เลี้ยวตามใจชอบเลย ลองช่องเล็กๆนี้สักครั้งไหม ว่าจะไปได้ไหมเนี่ยล่องเนี่ย
ไม่ได
ไม่ได้เหรอ
้
เนี่ยป้าทำให้ดูป่ะ เนี่ยทำได้ป่ะ กากลางๆเด็ดป่ะเนี่ยแค่นี้เอง ลองทำดูเปล่า เออ เออ ตามอยู่ อย่างลูกผู้ใหญ่ เออ ลองไปชนกับเขาล่ะ ลองจะชนกับน้องเขามาทางซ้ายดีกว่าซ้าย เออเอากลับลำเลย นี่เขาเรียกกลับรถแล้วเนี่ยไม่ได้ตาม ตรงไปตรงไปตรงไปไปไหนก็ได้ ไกลๆน้องเขาหน่อยเดี๋ยวไปชนน้องเขา
ไปฝั่งนี้นะ
เออไปฝั่งนู้นดีกว่า
แล้วก็แล้วก็มาฝั่งนี้
เออนี่เอาไปนี่เลี้ยวนี่เลยเอาเลี้ยวไปเลย
จะอะไรกันเนี่ย
หัดเข้าช่องเล็กๆดิที่ปลาเข้าอ่ะ
เอ้า
หัดเปล่าลองหัดไกลๆก่อนนี่มันนี่เวลาจะเข้าก็ต้องมาตีขนาดนี้นี่ นี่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 เปล่าหนูต้องหาช่องที่มันตรงกันเนี่ย เอา เนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ยตามป้ามาตามมาช่องนี้อ่ะตามมา เนี่ยตามมาช่องนี้เออนี่แค่นี้เองเห็นเปล่า ทำได้เปล่า ก็ลองดูดิกว้างๆเลยไปตีวงมาใหม่ ไปตีวงมาใหม่ มันมาต้องมา